เราก็จะ เดิน ไปต่อนะครับผมเราออกจาก อุโบสถ เราก็เดินขึ้นไปชมดูด้านบนแล้วก็ ข้างล่างนะครับผม ว่ามีพระพุทธรูปที่สวยสดและงดงามนะครับผม เราก็จะเดินไปตรงที่ มีน้ำนะครับผม ผมก็ได้พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมได้มาตรงที่ วัดสันติสามัคคี คำพุนะครับผมแต่มีวงเล็บไว้ว่าคำพุนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำกุดกระทิงนะครับผมที่เขาเรียกว่า กุดกระทิงนะครับผม นี่นะครับผม เรียกแม่น้ำกุดกระทิงนะครับผม เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะผมถ้าภาษาอีสานเขาจะไม่เรียก อันนี้นะครับผมเขาจะเรียกว่าบึงนะครับผมบึงกุดกระทิงนะครับผมบึงกุดกระทิงโอ้โหก็จะมีพระพุทธรูปที่ ใหญ่และก็สวยงามนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็น หอคอยของหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็จะมีพระนาคปกด้วยนะครับผม โอ้นี่นะครับผมเราก็จะ เดินดูรอบๆก่อนนะครับผม เป็นแม่น้ำที่ ใหญ่และน่ากลัวมากนะครับผม ถ้าเป็น น้ำใหญ่ๆอย่างนี้นะครับก็จะมี สิ่งแปลกอยู่ในน้ำผมก็จะ กล่าวถึงพญานาคราช นะครับผม แต่ก็สังเกตดูก็น่ากลัวนะครับผมเพราะว่า น้ำในบึงแห่งนี้นะครับผม มีแต่จอกแหนนะครับผมน่ากลัวนะถ้าให้ผมลงไปผมก็ไม่กล้านะครับผม ก็ ดูสิครับมันเพราะว่ามีแต่จอกแหนนะครับผม แล้วก็คนหาปลาก็ไม่ค่อยจะเห็นมีนะครับผม ผมก็ได้ไต่ถามครูบาอาจารย์แล้วนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ก็มีนะครับผมคนมาหาปลานะครับผมแต่รู้สึกว่า น้ำนิ่งนะครับผมน้ำนิ่งมาก แต่จุดตรงนี้ก็จะเป็นรูปวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับผมที่อยู่ตามบ้านนอกคอกนา อย่างเราๆนะครับผมก็ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชม น้ำบึงกระทิง ที่อยู่วัดสันติ วัดป่าสันติสามัคคีแห่งนี้นะครับผม ก็จะเป็นน้ำที่น่ากลัวนะครับ รู้สึกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะสร้างพุทธรูปไว้อย่างสวยงามนะครับผม ก็ถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วนะครับผมว่า ไม่มีอะไรนะครับผม ที่น้ำแห่งนี้ก็เป็นน้ำธรรมดานะครับผม แต่ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นรูป พระศรีอาริยะเมตไตโย ผมทรงเครื่องแบบกษัตริย์นะครับผม ก็จะมีพระยานาคราช6 เสียนนะครับผม5 เสียนนะครับไม่ใช่6 เสียน5 เสียนนะครับพญานาคราช5 เสียนนะครับผม ก็จะมีสีเขียวพญานาคราช สีเขียวแล้วก็ สีทองนะครับผม แต่พระพุทธรูป ที่อยู่ตรง ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้ครับผมเป็น รูปพระพุทธรูปที่สวยสดงดงามมากนะครับผม เป็นพุทธรูปองค์ขาวนะครับผมแต่ ประดับไปด้วย สังวาลแล้วก็ เครื่องประดับ ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ที่สวยงามมากนะครับผม ก็จะ เห็นมีเป็น ลูกแก้วด้วยนะครับผม แก้วมณีโชตินะครับผม นี่ก็จะเป็นแก้วของพญานาคราชนะผมตรงนี้ก็จะเป็นหอคอยพระอุปคุตเถระเจ้า นะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็คือพระอุปคุตนะครับผม พระอุปคุตเถระเจ้านะครับผม ที่เวลาจะไป เชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับผมก็จะ แห่ข้าวพันก้อน ก็จะไปอัญเชิญพระอุปคุตเถระเจ้า ขึ้นมาจาก น้ำนะครับผมเพื่อปกปักรักษาไม่ให้ผู้คนนะครับผม ทำอันตราย ซึ่งกันและกันถ้าสมัยก่อนก็จะเป็น พญามารครับผมเชิญพระอุปคุตมาปราบพญามาร เพื่อ พระเจ้าพิมพิสารจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 84,000 องค์นะครับผมก็ได้ไปอัญเชิญพระอุปคุตเถระเจ้าผมที่สะดือทะเลครับผมที่สะดือทะเลนะครับได้อัญเชิญมานะครับผม ก็มาต่อสู้กับ พระยาสวัสดีมารนะครับผมที่ พระอุปคุตได้ เอารัดประคตเอวนะครับผมเสก เป็นหนังหมาเน่านะครับผมของคอพระยามาร ไม่สามารถ เทวไม่สามารถมีเทวดาองค์ไหน ปลดหนังหมาเน่าออกจากคอของพระยามารได้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกและอัศจรรย์นะครับผม พระอุปคุตท่านมีอิทธิฤทธิ์มากครับผมเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นพระยานาคราชสีเขียวนะครับที่พบปะสังสรรค์กับผู้คนได้ แล้วก็สามารถขึ้นมาแต่งงานกับผู้คนได้นะผมก็เป็นเรื่องเล่าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมได้เคยเล่าให้ฟังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพญานาค สีเขียว รู้สึกว่าจะ ทำการอธิษฐานจิตแล้วก็ ปลุกเสกนะครับผม ก็จะ มีสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บรรจุ หลายสิ่งหลายอย่าง เข้าไว้ในองค์พญานาคราชนะครับผม ผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สังเกตดูนะครับผม พญานาค ตนไหนที่มี ลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้ก็จะ เหมือน มีพญานาคราช มาสิงอยู่นะครับผม ดูแล้วก็เหมือนแบบมีชีวิตชีวานะครับผมอันนี้ก็เป็นพญานาคราชที่มีรูปกาย สีทอง นะครับ พญานาคราชที่มีรูปกายสีทองนี้ที่ผมเคยได้อธิบายเอาไว้แล้วนะครับผมว่าจะพบเจอกับผู้คนได้ยากนะครับผมนอกจากผู้จะมีฤทธิ์มีเดชมีฌานมีญาณบารมีอันแก่กล้านะครับผมจะสามารถเห็นพญานาคราชสีทองได้ นะครับผมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยได้เล่าให้ฟังนะครับผมว่าอยู่ลึก ลงไปอีกนะครับผม ก็ เป็น หลายร้อยโยชน์ นะครับผม ที่ลึกลงไปในเมืองบาดาลนะครับผมก็จะเห็นเป็น ผู้มีฌานมีญาณบารมีอันแก่กล้าอย่างเช่นพระอรหันต์นะครับผมที่สำเร็จคุณธรรมอันวิเศษแล้วนะครับผมหรือผู้ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมอย่างอาทิเช่นศีลแปดนะครับผมศีลแปดศีลห้าบริสุทธิ์ก็จะสามารถเห็นพญานาคราชที่มีรูปกายสีทองได้ นะครับผมโอ้สวยงามมากครับผมก็สะท้อนแสงเงาเลยนะครับผม นี่นะครับผม เงาแวบๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมโอ้สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับผมพญานาคราชสีทองนะครับผม เราก็จะ เห็น องค์ พระศรีอริยเมตไตรโยนะครับผมในภัทรกัปนี้นะครับผมพระศรีอริยเมตไตรโยได้เกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็มีรูปปั้นของ หลวงพ่อพุทธิไอหลวงพ่อ พระศรีอริยเมตไตรโยนะครับผม ในภัทรกัปนี้มีพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกมนุษย์แล้วนะครับผม5พระองค์นะครับผมองค์แรกก็มีนามว่ากุกุกสันโธ มหานาโม กัสสโป โคตโม ศรีอริยเมตไตรโยนะครับผม กุกุกสันโธนั้นเป็นไก่นะครับผม เป็นไก่กุกุกสันโธ มหานาโมนี้เป็นพญานาคนะครับผม กัสสโปนะครับกัสสโปนี้เป็นเต่านะครับผมเป็นเต่านะครับผม แล้วก็ โคตโมนี้ เป็นวัวนะครับผมเป็นวัวโคตโม อริยเมตไตรโยนี้เป็นพญาราชสีห์นะครับผม ก็มีตำนานเกี่ยวกับเรื่อง ท้าวมหาพรหมนะครับผมที่ จะเกิดขึ้นใน พระพุทธเจ้า5พระองค์นี้นะครับผม ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ลอยกระทงนะครับผมที่ พญากาเฟือกนะผมได้ฟักไข่แล้วทำให้ไข่ ตกไปในน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมถ้าผมมีโอกาสผมก็จะเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชม ในคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผมนี้เราก็เดินมาถึงข้างหลังของพระยานาคราชแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นส่วนหางของพระยานาคราชนะครับผม แล้วก็จะเห็น องค์พระศรีอริยเมตไตรโยทรงเครื่องแบบกษัตริย์ด้านหลังนะครับผม ก็จะสวยงามมากนะครับผม นี่ก็จะเป็น พระยานาคราชองค์สีเขียวนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเรามองไปตรงนู้นนะครับเราก็จะเห็น บึงกระทิงนะครับเป็นแม่น้ำที่ น่ากลัวนะครับผมแต่สำหรับผมผมก็ว่าน่ากลัวนะครับผม อันนี้เราก็มาดูด้านหลังของพระอุปคุตเถระเจ้านะครับผม นี่นะครับผม นี่ด้านหลังของพระอุปคุตนะครับหอหรือหอคอยของพระอุปคุตนะครับผม เราก็ยังอยู่กับ หลวงพ่อพระศรีอาริยเมตไตรโยนะครับผมกับพระยานาคราช สีทองกับสีเขียวนะครับผม นี่ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเดินรอบพระยานาคราชแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าขนลุกพองสยองก้าวนะครับ ก็ กลัวนะครับผมบอก ตรงๆว่ากลัวมากนะครับผม กับ ของรูปปั้นของพญานาคนะครับผม นี่นะครับผม ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม ก็อยากฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดหรือการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับผมหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ในสถานที่อัน ไม่ควรนะครับผมหรือในวาระแบบไหนนะครับถ้าผมผิดพลาดประการใด ผมก็ขอฝาก ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ขออภัย ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ ขอ หยุด คำบรรยายแค่นี้นะครับผม สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ